สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ถนนราษฎร์อุทิศ48 นะคะ พามาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว หลังใหญ่มากเลยนะคะ หมู่บ้านมีนบุรีการ์เด้นโฮม เนื้อที่ 72 ตารางวา มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ จอดรถในบ้านได้ 4-5 คันกันเลย รายละเอียดราคานะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันเลยนะ โรงจอดรถมี 2 ด้านนะคะ ซ้ายขวา ฝั่งนี้จอดได้ 1 คันนะ ด้านหน้านะคะ เข้ามาดูข้างในกันเลยนะคะ หลังนี้ตกแต่งพร้อมเฟอร์ พื้นปูด้วยแกรนิโต้นะคะ โต๊ะทานข้าว 4 ที่นั่งกันเลย มาดูห้องนอนที่ 1 นะคะ ถัดมาดูห้องครัวกันก่อนนะ หลังนี้มี 3 ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่ 1 ห้องครัวมีประตูคอนเน็กด้านข้างนะคะ ด้านข้างสำหรับปลูกต้นไม้ได้นะคะ ห้องนอนที่ 2 นะคะ เปิดไม่ได้ลูกบิดล็อกเนาะ ถัดมาห้องนอนที่ 3 ห้องน้ำที่ 2 นะคะ ถัดมาห้องน้ำที่ 3 สุดท้ายนะคะ ห้องนอนที่ 4 ท่านไหนสนใจบ้านเดี่ยว รีบกริ้งมาเลยนะคะ นัดชมบ้านแจ้งล่วงหน้าสัก 3 ชั่วโมงนะคะ